คำเตือน คลิปนี้มีคำไม่สุภาพมากมาย เด็กต่ำกว่าอายุสิบสามปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกัน
สวัสดีอากงอาม่าหมวยอาตีอาม่ากันด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในตี้ประจำของพี่นะครับ แล้วเราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับ ก็เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม
ตาหลังนะครับ ไอ้พวกเหลี่ยมอะครับผมเจอพวกเหลี่ยมอะครับ อืม ทนไม่ไหวแล้วฮัลโหล
ไม่เหมือนในคลิปเลยพี่ไม่เหมือนในคลิปเลย
ใครมัน ใช่พี่ใช่ไหมอันนี้พี่ใช่ไหม
ผ่อนให้ก่อนเดี๋ยวเกมมันไม่ตึง
เออเออใช่เอาไว้ก่อนไง ตาแรกคือแบบ warm warm เราเราเพิ่งเล่นกันไงไอ้พวกนี่ไอ้พวกนี่มันมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
เหลี่ยมจัดนะ
เหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนกันนั่นโหลอันเนี้ยเดี๋ยวก็โดนดราม่าอีกกูให้ตัวหนึ่งไอ้ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งเฮ้ยถ้าใครย่อยิงเลยนะไม่ต้องสนนะแค้นตอนเนี้ยกลัวโคตรแค้นตอนเนี้ย
เหลี่ยมจัดเลย
ย่อยิงหมด
เอาพี่ไม่กินน้ำเหรอ
อ่ะอ่ะ
หมันไส้หมันไส้
ไม่กินน้ำเลยเหรอน้องน้อง
ย่อมาไม่ย่อกลับหมันไส้
เออน้องครับมุกพี่ว่ามุกน้องนี่น่าจะเอ้ย
อุ้ยกระเด็น
ไม่ตกใจปืน
โหไม่มีปืนเลยพี่ชาย
อ่า เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้
เออเสียงสะท้อนครับเสียงสะท้อนครับเสียงสะท้อนครับ
ได้ปืนละ
วิ่งวิ่งดูดูด้วยนะเอ้ยเจอแล้ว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 
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
พี่เอาไหมสองขวด
เอาครับเอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บวกอยู่ใจเย็น
ทำไมผมไม่เคยเจอคนเลย
หัวพี่สายบวกอย่างเดียว
กดเงินโลก
เจอแล้วหน้าพี่เลยหน้าพี่เลย
ตอนหนึ่งครับ
น้องหนึ่ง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 เข้าหัวเฉยอะน็อกสองครับ
ขอ
น็อกน็อกน็อกตัวเดิมน็อกครับสวยตายหมดสวย
ตายครับ
เฮ้ยเอาเรื่องยังมาตีเราเนี่ย
กระโดดไปไม่ติดเฉยไม่ติดเฉย
โอ้โหอาตอนนี้นะครับตอนนี้ที่มาสามคนเพราะว่าน้องอีกคนหนึ่งไปทำธุระนะครับเฮ้ยเสียง
ได้ครับ
เสียงน้อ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 งอีกคนหนึ่งสะท้อนอะครับมันมันสะท้อนไหมอะน้องน้องมีหูฟังไหมครับดูกันดิครับ
ไม่ใครสอนครับ
ไม่ใช่ไอ้น้องอีกคนหนึ่งครับไม่ใช่น้องพี่อะครับอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งน้องพีน้องพีอย่างเงียบน้อง
ฮัลโหล อ๋อ
ไม่ใช่น้องลูก
ก็ถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี พี่นะครับ ก็ถ้าสมมุติมีงานแข่งหรืองานอะไรบอกพี่ด้วยนะครับ เม้นบอกพี่ได้เลย หรือทักมาบอกทางแฟนเพจก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ตัดต่อค่ะ
กูบอกเลยตัดต่อตัดกันยับอ่ะ คนตัดต่อด่ากูตายกูให้ขึ้นยับเอาดิ อยู่กูแบบทักมาบอก
พี่ผมมี
เฮ้ยพี่ครับพี่ครับ ขอเป็นคนตัดต่อได้ป่ะครับ พี่ครับพี่ครับ ขอเป็นคนตัดต่อได้ไหม ได้ครับ พี่ให้น้องตัดยับเลยน้อง พี่ให้น้องตัดสุดๆไปเลย เดี๋ยวก็มาบ่นโหพี่พี่ใช้งานลูกน้องอะครับอืมแล้วแล้วทำไมอะครับ ก็ลูกน้องพี่ครับ โทษครับโทษครับ ลูกซองควงอยู่ไหนน้อง
อ่า ไม่รู้พี่
อ้าว กูต้องวิ่งหาลูกซองอีกแล้ว เมื่อกี้บอกว่าเล่นลูกซองอ๋อใช่เขาบอกว่าเล่นลูกซองไหมก็ไม่ได้ถามก็ไม่ได้บอกว่าเจอลูกเจอลูกซองนี่หว่าฮัลโหล
ไอยพี่ตรงผมน่าจะมีคนนะ
เจเย็นน้องพี่ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยลูก พี่ยังฟาร์มลูกซองควงอยู่เลย อ้าว
อ่าใครดาวไม่
อ่าอ่าดาวหนึ่งครับเอ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งทีมเราไอสัตว์ไม่ใช่ทีมเขาทีมเราอะดาว ไปแล้วอ้าว
มีตี้หนึ่งพี่ พี่มีตี้หนึ่ง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ
มีอยู่ตี้หนึ่ง
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
เจอแล้ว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 ไม่ไปครับกูไม่ไปครับ
ไม่ได้วันละไม่ได้วันละ
อย่าเพิ่งเปิดนะระวังนะ
ตี้เล็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เยอะอะเยอะอยู่
ใจเย็นใจเย็นพี่หลังให้อยู่
ยิง
เฮ้ยอยากได้ลูกซองว่ะไม่งั้นกูเล่นไม่ได้อ่ะ
อุ้ยลาไม่หยุดลาไม่หยุด ไม่พี่ผมยิงมันผมไม่ยิงเลยพี่ เอาจบแล้วนะจบแล้วน้าหนึ่งพี่น้าหนึ่งพี่
พี่วิ่งแล้ว
เฮ้ยมีข้างล่างตัวหนึ่งนี่หว่า
พี่ตรงเรามีพี่พี่ตรงเรามี ตรงระเบียงอ่ะ พี่ระวังข้างนะตรงเรือบนเรือมีนะพี่
โอเคแล้ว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 
ใช่ครับ น่าไม่ค่อยจะ
โดนโดนยิงได้ยิงได้ยิงได้ ฮัลโหลอะไรครับเนี่ย
เยอะนี่แล้วพี่เยอะนี่แล้วพี่ ไม่เป็นไรของคุณ ไม่ติดพิษมันติดพิษอยู่
โอเคโอเค กูวิ่งติดตัดติดได้วออีกแกฮัลโหล ให้น้องมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วมันวิ่งเข้าบ้านแล้ว
เอาไม่เอาผมมี
เอาเอาเอาโทรศัพท์เป็นไรเนี่ยฮัลโหล สวย เฮ้ยกูมาทำอะไรเนี่ยตาเนี่ย
พี่บนเรือยังมีนะ
บนเรือยังมีนะใช่ใช่น้อง น้องมีลูกซองควงปะ โอ้โหไม่มีลูกซองควง
อ่าเน็ตก็ปิงเฉย
สวย
หมดได้หนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมัน เพื่อนมันอยู่เพื่อนมันอยู่
ไม่ผมซ้ำเลย
ตายครับ
What?
แตกหมดไปดีแล้วถ่ายรอยอะครับอืมได้ทำไมครับ ก็ใส่รอยอีเกมมิ่งอะครับ รู้จักป่ะเฮ้ยเจอลูกซองควงแล้วเว้ย
ไม่ลอยอ่ะ
วิ่งหาตลอด
ไม่ผมเลยซองเอา
วิ่งหาโอ้โหแล้วกูจะทิ้งตะกาทำไมแล้วโหล
โอ้เหมือนยิงบอทเลยอะครับ ไม่บอท
โอ้ยคุณยิงคุณยิง
เอ้ย
นั่นกูกำลังเก็บของชิวๆอยู่เลยเอ้าน้องชาย เอ้ย
มันกดไอ้บอลไปติดพี่
ใช่เหรอ เอาชิบหายแล้วกู หนึ่งคนเดียวหนึ่งต่อสี่แล้วไง สมพรปากไหมล่ะ วอนสี่หนึ่งมาตั้งนานแล้ว
ก็กี้ไงว่าจะลุกนั่งใส่มันไง
อ๋อ
จับลูกซองเอ้ยซองเฉย
เฮ้ยเชื่อในตัวพี่ป่ะ
เออผมเชื่อมั่นในตัวพี่อยู่แล้ว
อีเคสเอาเรื่องว่ะ เราต้องเอาที่หนึ่งมาฝากน้องๆแล้ว อยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
พี่ก็หาเลยค่ะ
เออใช่เอ้ยเหี้ยหน้ากูเลย
อุ้ย ไอวอ
แตกไปเลยครับ
มันไม่มีไอวอหรือยังไงครับ
น่าจะใช่แหละน่าจะไม่มีนะบอกโอ้โหลูกกระสุนลูกซองมึงจะเก็บมาหาโกงมึงเลยเยอะขนาดเนี้ย สองร้อยนัดได้มั้งอ๋อมันมีไอ้วอลเว้ยแต่มันไม่ใช้
พี่ในโซนพี่วัดใจกับเลโซนมัน
<laughs> พี่ไม่ว่าพี่ไม่เอานะครับหัวแต่กับไรโซนอะ ดูนะทุกคนข้อสันนิษฐานพี่ถูกไหมตรงนี้มีแน่นอนครับอย่างน้อยสองตี้ครับ สองตี้เหี้ยอะไรตี้หนึ่งดิ ฮัลโหล ตรงนี้น่าจะมีตี้นึงที่พี่ mark นะตรงนั้นน่าจะมีตี้หนึ่ง ส่วนเราก็ อยู่แถวนี้แหละ อ่าวงมาที่พี่ก็สวยสิครับช็อตนี้ เฮ้ยใครสับใครใส่ลูกกระสุนวะ
ไม่รู้พี่
กูระแวง นั่นไงเจอละ
เอ้ยพี่นะ ยิงจุดที่พี่มาเลยจุดนี้
น้องเหมือนน้องล่ออสูรกายอะครับเหมือนล่อน้องล่อปีศาจครับ น้องหนึ่งครับ
อ่าดาวหนึ่ง
เพื่อนมันมาแล้ว
นี่พี่ขวา
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
พี่หมดไหมเนี่ย
น้องน้องชุบเพื่อนไม่ทันหรอครับ
มันบอก
ดูจากมุมแล้วมุมนี้น่าจะเสียเปรียบอย่างหนึ่งนะเว้ย ก็วิ่งยังไงคุณก็ต้องเข้าวงครับยังไงคุณก็ต้องเข้าวงครับ
ผมบอกว่าพี่ยืนตรงนั้น
อย่างใจเย็นสิอย่าแช่งพี่สิ
ไม่ไงผมเตือนสติพี่
อ๋อครับขอบคุณครับ ยังไงก็ต้องวิ่งออกมาครับ
พี่ขวานะขวาพี่ขวา
เอ้ากดแต่กดไม่ติด ขวาไหนวะ
พี่ขวามี ผมมั่นใจว่าขวาต้องเข้าอ่ะ
โอเคโอเค ชิบหายแล้วไม่มีไอ้วอลแล้ว
อ่าพี่ได้เปรียบเกิน
โยนระเบิดไปตรงนู้นอีกนะมึงอ่ะเฮ้ยหลังเข้า
ไม่พี่หลังเข้า
อีกหลังสองสองตัว เราจะเปิดจุดตรงนี้ไม่ได้ไงว่าเดี๋ยวตัวนี้มันจะมาหาเรา ไอ้ตัวนู้นอยู่หลังริมน้ำเพราะฉะนั้นเราปล่อยมันไป เราต้องเอาตัวนี้ให้แตกก่อนไม่งั้นเราแตก มึงมีไอ้วอลอีกแก
โอ้ยวะ
ดูจากทรงแล้วไอ้ตัวข้างหลังก่อนดีกว่า
อืมยังไม่ข้ามน้ำมานะพี่
ใช่ใช่ใช่ มันข้ามมาแล้วเนี่ย
สองตัวพี่สองตัว
เอ้ยเหี้ยหลังเข้า ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
เหลี่ยมที่หนึ่งแล้วพี่เหลี่ยมที่หนึ่ง
ใจเย็นนะใจเย็นนะกูขอฮิวยาก่อนเจอแล้วตัวสุดท้ายเจอแล้ว
หนึ่งแล้วพี่ตอน มาดิ แล้วพี่เหลี่ยมที่หนึ่งแล้วเนี่ยเหลี่ยมที่หนึ่งแล้วเนี่ยพันยาพี่พันยา
ที่ผ่านแล้วกดผิด
พี่ระเบิดเช็คข้างซ้ายหน่อย
ไม่มีระเบิดไง เฮ้ยเวรละ
มัน อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยเกือบแตกอุ้ย ก็มาดิครับโอ้โหก็มาดิครับเออก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เอาเรื่องจริงช็อตนี้ โอ้โห โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ก่อนใครนะครับก็สำหรับวันนี้พี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
ผมแบกลึกนะจ๊ะอ้อถ้าสมมติว่าเฮานั้นเป็นแฟนกัน ถ้าเป็นแบบนั้นผมว่ามันคงจะดี เพราะไอ้คนนี้